ตื่นก็ง่วง ตื่นเช้ามา ก็กินกาแฟ เพิ่งตื่นแต่ว่ากินกาแฟเพื่อให้ตื่น ไม่เข้าใจเหมือนกัน จัดไป D7 มาทำอะไรอยู่
ซักผ้าอยู่
มาวางไว้ ไปนอนอาบน้ำให้ชื่นใจ เดี๋ยวบังชง ชาเขียวมัทฉะให้ แจ่มแจ่มเลยหนึ่งแก้ว จ้ะไปนอนไปอาบน้ำเลยจ้ะภรรยาหนึ่งแก้ว จ้าลูก
กาแฟอยู่ด้วย
กาแฟหัดกินใช่ไหม งั้นย้อทำนี่ให้เลย เคิร์ฟ D7 นะโยชงให้ กินร้อนนะลูกนะ ถ้ากินเย็นก็หาน้ำแข็งใส่เลย
แล้วก็ร้อนค่ะ
นี่หนึ่งแก้ว
ลุง ลุงขอกินด้วย
อะไรอ่ะฟาโรสทำไมไม่ชงคนบ้านนู้นล่ะ โอเคลุงมีเดี๋ยวมีมอลต์สำหรับเด็กๆ ชงให้แจ่มๆเลยนะฟาโรสนะหนึ่งแก้วนะใส่น้ำแข็งได้เดี๋ยวชงเข้มๆนะยอ
พี่ กาแฟครับด้วย
เดี๋ยวชงให้นะ เดี๋ยวย้อนจัดไปเลย สามซองสามสไตล์สามรสชาติ เอาไปกินแจ่มๆเลยจ้า ทุกคนรอก่อนนะ สี่แก้ว ห้าแก้ว ของกูมียังเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จัดไป D7 แจ่มแจ่ม D7 หาซื้อได้ตามบิ๊กซี โลตัส กูเม่ วิลล่า ท็อป เซเว่นไม่มีแต่ D7 ไม่มีขายในเซเว่น ทุกคนรอแป๊บนะ จัดไป ชาเขียว ของภรรยาหนึ่งซอง ของคนลูก บิวตี้ ลูกกินอะไรวะ เคิร์ฟ ลูกกินเคิร์ฟ หุ่นเพรียวๆ เฮ้ย
คิดว่าตัวเองเป็นคนตลก แต่พอมองกระจก อ้าว เป็นคนสวย
พ่อบ้านใจกล้า มามึงอาบน้ำเสร็จยัง เดี๋ยวมากินชาเนอะ น้ำร้อนก็ไม่มียังชงได้